ไปติดตามเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ชาติกันบ้างค่ะ ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะ ลงพื้นที่จังหวัดสกลนคร ประสานการปฏิบัติทางฝ่ายอำนวยการนะคะ เพื่อติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติค่ะ พลตรีชัยวัฒน์สาน้อย รองผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและคณะ ลงพื้นที่จังหวัดสกลนคร ประสานการปฏิบัติทางฝ่ายอำนวยการค่ะ ในการติดตามและประเมินผลการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นของความมั่นคง พร้อมกับหารือบทบาทของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด ในการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง ตลอดจนติดตามแนวทางการสร้างความตระหนักรู้ในด้านข้อมูลข่าวสารค่ะ เป็นการสนับสนุนการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหานะคะ โดยมีนายพิสิทธิ์แร่ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนครร่วมด้วยค่ะ
ด้านพันเอกภูเบศรธรรมบุตรนะครับรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนครฝ่ายทหารพันเอกระลึกนะครับคนใหญ่รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่29ว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไครบุตรปลัดจังหวัดสกลนครและก็เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนคร ตลอดจนหัวหน้ากลุ่มงานฝ่ายต่างๆของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนครและหน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและก็ให้ข้อมูล โดยได้ติดตามผลการดำเนินงานนโยบายสำคัญเร่งด่วนที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้มอบแนวทางเช่นการแก้ไขปัญหาที่ดินที่อยู่ในเขตความครอบครองของกองทัพปัญหาคนไร้ที่พึ่งการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งปัญหายาเสพติดและก็การเทิดทูนสถาบันหลักของขออภัยครับและการเทิดทูนสถาบันหลักสำคัญของชาติพร้อมแนวทางประชาสัมพันธ์การเปลี่ยนผ่านระบบการลงบัญชีคัดเลือกทหารกองเกินแบบระบบสมัครใจและการสอบบรรจุพลทหารเพื่อรับราชการในตำแหน่งนายสิบตำรวจซึ่งในปี 2567 รับสมัครเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนครได้ลงพื้นที่ดำเนินการและติดตามสถานการณ์ในเรื่องดังกล่าวพร้อมแก้ไขปัญหาซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีจากประชาชนในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับ